งจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเพ็ญศรีสิพามาเก็บเห็ดปวกจ้า มื้อนี้วันที่ 14 สิงหาเนาะ 2566 จ้า พอดีเห็ดปวกออกอยู่ข้างเถียงจ้าพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ได้โทรบอกให้สาวเพ็ญศรีมาเก็บพี่น้องจ้า มาถ่ารับชมเบิ่งเด้อว่าสาวเพ็ญศรีสิได้น้อยได้หลายปานใดพี่น้อง เห็ดปวกไฟพี่น้องมื้อนี้ เฮามาเริ่มเก็บกันเลยเนาะจ้ะ เอาเข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ หึงๆนะจ๊ะนี่ อู้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น ขาใหญ่แฮง แต่ว่าเพิ่นก็บ่เลิกปานใดจ้ะ เห็ดปวกอันนี้ เบิ่งพี่น้อง อู้ ขา ขา เบิ่งพี่น้องขา ตาสะออนแฮงจ้ะ ใหญ่แฮง ขาเพิ่น อู้ ขาใหญ่แฮงพี่น้อง ออนซอนจ้ะ อู้ งามแฮงพี่น้อง บ่ได้เก็บเหิงเด้อจ้ะ เห็ดปวกไฟนี่ เพิ่นว่าปีกายนี่ได้เป็นคุเพิ่นว่า อุ้ย หาเพิ่นบ่ได้เลยจ้ะ ตาสะออนแฮงพี่น้อง อู้ ดอกงามแฮงพี่น้องจ้า โพดโพแฮงจ้ะ อันนี้เข้ามาใกล้ๆนี่พี่น้อง พี่น้องบ่จะเห็นบ่คะจ้ะ เอาก็เก็บเอาเลยเนาะ เติมกันกับหมู่มัน นี่จ้ะ อู้ ตาสะออนแฮงพี่น้อง เบิ่งพุ้น หมวกเพิ่น อู้ อู้ ขาพี่น้อง ปวดโพแฮงจ้ะ อู้ ขาขาดพี่น้องเอ้ย ขาขาด อู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาเพิ่นอยู่เดิกแฮง จิ้มขาขาดอีกแล้ว ปวดโพหมกหมกแตงพี่น้อง มางัดตัวสาวเพ็ญศรีเนี่ยจ้ะนี่ อุ้ย บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ฮากเพิ่นอยู่เลิกแฮง บู๊ นี่แหละโพนปวกพี่น้อง เกิดอยู่ตรงโพนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาพี่น้อง เบิ่งไปซุบหมวกซ้ำ ความดูคนที่ซ้ำใดพี่น้อง โอ้ย ขาดแล้วต้องใช้ร้านเหยียบพี่น้อง เบิ่งหากันพุ่น โอ้ คักคัก โอ้ย สะออนขาพี่น้อง บ่ได้ขาจักเถื่อพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เบิ่งเลยจ้ะ สี่ดอกพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตง โอ้ย ดอกมันเปื่อย เปิดหากมันเปื่อย พี่น้อง ขาเพิ่น โอ้ย ขาเพิ่นพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกตาบจ้ะ เห็ดปวกไฟ
ป่าหยังบ่ป่า ป่ากกบักส้มโอพี่น้อง มีแต่หนามจ้ะ โอ้ โอ้ย ขาพี่น้อง โอ้ย ขาพี่น้อง เออ หนามบักส้มโอเด้อจ้า นี่ทั้งหัว โอ้ สามดอก โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง หัวยุ่มหนาม หนามยุ่มหัว
นี่นะ เห็ดปวกไฟนี่นะ ผมว่านอนเฝ้าอีหลีเนาะ บ่ฮู้จักเห็ด คนก็ได้ โอ้ หากเพิ่นคือเลิกแท้ โอ้ ทางบนมันเป็นผง ผงปวกพี่น้อง จิ้มเข้าไปมันรูบัวโลดพี่น้อง โอ้ย หลุดเลยพี่น้องเอ้ย หลุดเลย นี่ล่ะเห็ดปวกไฟพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นว่าเห็ดหยังเพิ่นว่า อายุบ่ปล่อยให้เฒ่าก่อน เห็ดปวกจ้ะ อยู่ทางลุ่มเพิ่นมีแต่ปวกพี่น้องเป็นผงอยู่ สาวเพ็ญศรีจิ้มเข้าไปนี่ โอ้
ได้อ้อหนึ่งจ้ะ ใส่น้ำได้หลายเนาะ สดจังจะคู่กัน กินคู่ละดอกเอาพี่น้อง โอ้ งามขนาดพี่น้อง เบิ่งดอกจูม ดอกพวมบานพวมงะ จ้ะ เหลือดอกหนึ่งดอกสุดท้ายพี่น้อง มันพวมออก โอ้ พี่เด สองดอกนี่ มันพวมออกจ้ะ โอ้ พี่เด มันพวมออก โอ้ พี่เด ถ้าเป็นสีกันยังบ่แต่มันเบิดแหละ ตองทับเพิ่นไว้เนาะ ถ้าเป็นแดดแห้งๆ มันก็สิบานดอกใหญ่อยู่นี่ โอ้ พอยังพี่น้อง พอยังจ้ะ โอ้ พอแห้งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เพิ่นพวมผลขึ้นมาจากดินเนาะ ขูดเอาเลยจ้ะ งามนี่พี่น้อง เหลือดอกสุดท้ายของเฮา แต่ว่าสาวเพ็ญศรีว่าเพิ่นสิออกอีกอยู่ดอกพี่น้อง ว่าเพิ่นพวมออกเนาะ ได้หมู่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ โอ้โห บักม่วงบักแตงพี่น้อง
ผลงานเฮาก็ได้เคิ่งกะต่าน้อยพี่น้อง พอได้แกงอยู่จ้า เคิ่งกะต่าพี่น้อง ฮากยาวยาวพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้เฮาเก็บเห็ดปวกเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวเพ็ญศรีเนี่ยจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเพ็ญศรีเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า มื้อนี้สาวเพ็ญศรีก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ